สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ BlueInside ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
พอล เมอร์สันชี้ชะตา ถ้าปืนบุกชนะเชลซี มีสิทธิ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที แต่ที่พีคคือเขากลับฟันธงว่าจะแบ่งแต้ม ขณะเดียวกัน มาเรสกาขอเบรกแรง บอกยังเร็วเกินไปจะพูดเรื่องแชมป์ เกิดอะไรขึ้นก่อนเกมบิ๊กแมตช์นี้
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BlueInside ของเรานะครับ และนี่คือประเด็นร้อนที่คอลูกหนังพรีเมียร์ลีกห้ามพลาด สุดสัปดาห์นี้ศึกบิ๊กแมตช์แห่งลอนดอน ระหว่างจ่าฝูงอาร์เซนอลที่จะบุกไปเยือนเชลซีที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์กำลังจะระเบิดขึ้น และแน่นอนว่าเกมนัดนี้ได้ถูกจับตามองจากทั่วโลก รวมถึงปรมาจารย์ลูกหนังอย่างพอล เมอร์สันอดีตมิดฟิลด์ชื่อดังของปืนใหญ่ ที่ออกมาวิเคราะห์เกมนี้อย่างเผ็ดร้อน และได้ข้อสรุปที่น่าสนใจสุดๆครับ ในเวลานี้อาร์เซนอลกำลังนำเป็นจ่าฝูง โดยมีแต้มนำห่างอยู่ถึง 6 คะแนน ก่อนลงเตะนัดนี้ เมอร์สันเชื่ออย่างหนักแน่นว่า หากอาร์เซนอลชนะได้ การลุ้นแชมป์ก็จบ แม้ผมจะคาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเกมสุดสัปดาห์นี้เช่นกัน แต่ถึงกระนั้นชัยชนะของอาร์เซนอลจะทำให้ทุกอย่างจบลง นี่คือการฟันธงที่ชัดเจนว่า หากลูกทีมของมิเกลอาร์เตตาสามารถบุกคว้า 3 แต้มกลับไปได้ ความได้เปรียบทางจิตวิทยาและคะแนนสะสม จะทำให้พวกเขาไม่ต้องกังวลเรื่องการคว้าแชมป์อีกต่อไปเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของเชลซี ภายใต้การนำทีมของเอนโซ มาเรสกาครับ เมอร์สันมองว่าชัยชนะเกมนี้อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายที่แท้จริงของสิงห์บลูในตอนนี้ ผมไม่คิดว่าเอนโซ มาเรสกาต้องการชัยชนะเกมนี้ เป้าหมายของเขาคือการจบในท็อป 4 และลุ้นแชมป์บอลถ้วยในฤดูกาลนี้ ถ้าเชลซีชนะเกมนี้ พวกเขาก็จะเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์โดยอัตโนมัติ จากนั้นความคาดหวังต่อทีมนี้ก็เปลี่ยนไป ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับพวกเขาหรือเปล่า เมอร์สันยกตัวอย่างถึงปีก่อนที่เชลซีเคยขึ้นมาลุ้นแชมป์ช่วงเดือนธันวาคม ก่อนจะร่วงลงมาอย่างกระทันหัน เขาจึงไม่เชื่อว่าทีมที่อายุน้อย และมีผลงานขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาอย่างเชลซีนั้น จะมีประสบการณ์มากพอที่จะคว้าแชมป์ในตอนนี้ได้ สิ่งที่ทำให้เมอร์สันตื่นเต้นที่สุดในเกมนัดนี้ ไม่ใช่ประตูหรือผลการแข่งขันครับ แต่คือการต่อสู้กันตรงกลางสนาม เกมนี้จะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างมอยเซส ไกเซโด กับเดเคนไรส์สองกองกลางดีที่สุดในโลก ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้ดู นอกจากนี้เขายังตั้งข้อสงสัยว่ามาเรสกาจะเลือกใช้กลยุทธ์แบบ false nine เหมือนในเกมที่พวกเขาไล่อัดบาร์เซโลนาหรือไม่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าจับตาในแท็กติกของเกมนี้ครับ แม้จะเชื่อว่าถ้าอาร์เซนอลชนะ คือการจบการลุ้นแชมป์ทันที แต่เมื่อมองจากปัจจัยทั้งหมด รวมถึงความแข็งแกร่งในเกมรับของปืนใหญ่ และความไม่แน่นอนของสิงห์บลู เมอร์สันกลับฟันธงเอาไว้ในตอนท้าย ผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะแพ้เกมนี้ อาร์เซนอลมีเกมรับที่แข็งแกร่งกว่า แต่ผมคิดว่าเชลซีน่าจะมีแต้ม นั่นหมายความว่าพอเมอร์สันเชื่อว่าเกมนี้จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มนั่นเองครับ คุณคิดว่าคำทำนายของพอเมอร์สันที่ว่า ถ้าอาร์เซนอลชนะ การลุ้นแชมป์ก็จบเป็นจริงหรือไม่ คุณคิดว่าสุดท้ายแล้วบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้จะจบลงด้วยผลอะไร อาร์เซนอลชนะ เชลซีชนะ หรือจบลงด้วยผลเสมอ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป เรายังเกาะติดสถานการณ์ก่อนเกมบิ๊กแมตช์ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนที่เชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอาร์เซนอลในคืนวันเสาร์นี้ เอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมสิงห์บลูส์ได้ออกมาเบรกกระแสความตื่นเต้นอย่างน่าสนใจ โดยการยืนยันว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ว่าทีมของเขาจะขยับขึ้นมารั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงอย่างสง่างาม ปัจจุบันเชลซีภายใต้การนำของมาเรสกาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง จนสามารถไต่ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของตาราง ตามหลังอาร์เซนอลทีมนำอยู่เพียง 6 แต้มเท่านั้น การเจอกันในบ้านของสิงห์บลูส์ครั้งนี้ จึงถูกจับตามองว่าเป็นหนึ่งในแมตช์สำคัญ ที่อาจส่งผลต่อเส้นทางลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้โดยตรง อย่างไรก็ตาม มาเรสกากลับไม่ปล่อยให้ความตื่นเต้นครอบงำ โดยเขาได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเดินทางในระยะยาวว่า ยังไงมันก็ยังเร็วเกินไป ต่อให้เราชนะหรือไม่ชนะมันก็ยังเร็วเกินไป เราอยู่ในเดือนพฤศจิกายน เหลือเวลาอีกตั้ง 6 เดือน สิ่งสำคัญมากคือ เราอยู่ในจุดไหนในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม จากนั้นเราจะตัดสินใจและดูว่าเราจะประสบความสำเร็จอะไรที่สำคัญได้บ้าง มาเรสกาชี้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่สำหรับทีม ซึ่งแตกต่างจากปีก่อน เพราะนักเตะได้เรียนรู้และใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่ทีมต้องรักษาฟอร์มให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องไปจนถึงช่วงท้ายฤดูกาลสำหรับผมมันเพิ่งจะเริ่มต้น สิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่ในจุดที่เราอยู่ตอนนี้ในเดือนเมษายน แล้วเราจะได้รู้กัน เขากล่าวอย่างหนักแน่น แม้จะเบรกเรื่องแชมป์แต่มาเรสกาก็แสดงความเชื่อมั่นในลูกทีมของเขาอย่างเต็มที่ โดยระบุว่า นักเตะเหล่านี้แสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วว่า พวกเขาสามารถเอาชนะทีมอื่น ๆ ได้ เราแข่งขันอยู่เสมอ บางครั้งเราก็ชนะ บางครั้งเราก็ทำไม่ได้ เรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง
การที่ผู้จัดการทีม เลือกที่จะถ่อมตัวและไม่ตั้งความหวังสูงเกินไปในช่วงต้นฤดูกาลอาจเป็นกลยุทธ์สำคัญเพื่อลดความกดดันจากภายนอก และทำให้นักเตะมีสมาธิกับการแข่งขันแบบนัดต่อนัด นี่คือมุมมองที่น่าสนใจจากเอนโซ มาเรสกากุนซือเชลซีที่เลือกใช้ความเยือกเย็นนำทางทีม แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่น่าตื่นเต้นก็ตาม โดยชี้ชัดว่าการลุ้นแชมป์ที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม การเจอกับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลในคืนวันเสาร์นี้จึงเป็น เพียงบททดสอบครั้งสำคัญในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น คุณคิดว่าคำพูดของมาเรสกาเป็นการถ่อมตัวตามมารยาทหรือเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ต้องการลดความกดดันจากนักเตะกันแน่ เกมลอนดอนดาร์บี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนวันเสาร์นี้ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เชลซีแซงขึ้นไปลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวได้หรือไม่ คุณเห็นด้วยกับมาเรสกาหรือไม่ว่า จุดชี้วัดการลุ้นแชมป์ที่แท้จริงคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม และคุณคิดว่าใครคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของทั้งเชลซีและอาร์เซนอลในตอนนี้ ร่วมคอมเมนต์ความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆครับ
ข่าวต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ และน่าติดตามของนักเตะที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในพรีเมียร์ลีก นั่นคือ มาร์ค กูกูรายา แบ็กซ้ายจอมทุ่มเทวัย 27 ปีของสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี เรื่องราวของกูกูรายาไม่ได้มีแค่ความสำเร็จที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เท่านั้น แต่ยังมีความรู้สึกที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการจากลา บ้านเกิดอย่างสโมสรบาร์เซโลนาที่เขารักและเติบโตมาตั้งแต่เป็นเยาวชน มาร์ค กูกูรายาคือผลผลิตของศูนย์ฝึกเยาวชนอันเลื่องชื่ออย่างลามาเซียของบาร์เซโลนา แต่เส้นทางของเขากลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ฝันไว้ แม้จะถูกยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่มีศักยภาพ แต่โอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่นั้นมีน้อย ตามรายงานจาก Diario Sport เมื่อเร็วๆนี้ กูกูรายาได้ออกมาเปิดใจยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า การไม่ได้รับโอกาสนั้นเจ็บปวดเล็กน้อย เขาจากลาบาซ่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 โดยการลงสนามให้ทีมชุดใหญ่เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเกตาเฟ่อย่างถาวร การไม่ได้รับโอกาสนั้นเจ็บปวดเล็กน้อย ผมรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ แต่มันทำให้ผมเติบโตขึ้นมาก กูกุริยากล่าวสะท้อนความรู้สึกในตอนนั้น แต่เขาก็ยอมรับว่า ทุกอย่างที่ผมประสบความสำเร็จมาจนถึงตอนนี้ บางทีถ้าการตัดสินใจต่างออกไป ผมคงไม่ประสบความสำเร็จทุกอย่างในตอนนี้ หลังอำลาถิ่นคัมนู กูกุริยาได้พิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง ความมุ่งมั่นและสไตล์การเล่นที่ดุดันของเขาทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของหลายทีม เขาโดดเด่นเป็นอย่างมากกับ Brighton and Hove Albion ก่อนที่สิงห์บลูเชลซีจะทุ่มเงินดึงตัวเขามาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงหน้าร้อนปี 2022 และไม่น่าเชื่อว่าการตัดสินใจในวันนั้น ได้นำพาเขามาสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นคือการเผชิญหน้ากับทีมเก่า วันอังคารที่ผ่านมา ชื่อของมาร์ค กูกุริยากลายเป็นส่วนสำคัญในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเชลซีเหนือบาร์เซโลนาด้วยสกอร์ 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เขาคือฟันเฟืองในแนวรับที่ช่วยหยุดยั้งเกมรุกของทีมอาซูกรานาได้อย่างอยู่หมัด เป็นการตอกย้ำว่าเด็กคนนี้ได้เติบโตขึ้นไปอีกขั้นในเวทียุโรปอย่างแท้จริง เรื่องราวของกูกุริยาไม่ได้จบลงแค่การจากลา แต่ยังมีอดีตโค้ชทีมบาร์เซโลนาชุด B อย่างเคราร์ดโลเปส ที่ออกมาแสดงความเห็นใจและให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โลเปสเปิดเผยว่า ในการประชุมที่สโมสร ผมปกป้องเขาเสมอ พร้อมทั้งระบุว่าอย่างที่ผมทำกับอเล็กซ์ กริมันโด ผมเชื่อว่าพวกเขาเป็นแบ็กซ้ายที่หากได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างใจเย็น ผมมั่นใจว่าพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถทำได้เช่นกัน นี่คือการยืนยันว่า ศักยภาพของกูกุเรยาเป็นที่รับรู้ แต่โชคร้ายที่เขาไม่ได้โอกาสในเวลาที่เหมาะสม เรื่องราวของมาร์ค กูกุเรยาเป็นเครื่องยืนยันว่า การไม่ได้รับโอกาสในบ้านหลังเก่า อาจนำพาไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในบ้านหลังใหม่ได้เสมอ คุณคิดว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจผิดพลาดหรือไม่ ที่ปล่อยมาร์ค กูกุเรยาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ในมุมมองของคุณ มาร์ค กูกุเรยาในตอนนี้ ดีพอที่จะเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของทีมระดับท็อปอย่างบาร์เซโลนาหรือทีมชาติสเปนได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ และกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวฟุตบอลที่น่าสนใจในครั้งต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ